สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้ Apps Script แจ้งเตือนไปยัง Telegram นะครับ ก็คือเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ สิ้นเดือนมีนาก็เราก็จะใช้ Line Notify ไม่ได้แล้ว ผมก็มีทางเลือกก็คืออาจจะไม่ใช่service ของ Google นะครับ ในอันนี้ก็คืออยากให้มีทางเลือกมากมากกว่านี้ ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมา ก็จะเป็นการแจ้งเตือนผ่าน Telegram นะครับ หลักๆแล้ว Telegram ก็คือเป็นแอปที่เอาไว้แชทในการสร้างกลุ่มหรือ new bot ขึ้นมาใหม่ ก็คือจะเป็นใช้เป็นบอทอีกเหมือนกัน ในการสร้างหรือว่า create กลุ่ม ก็คืออันดับแรกก็คือไปที่ Telegram ก่อนเลย เป็นตัวนี้ ก็เป็นเว็บนี้ ตัวนี้เลยแล้วคลิกเข้าไป ก็ถ้าใครยังไม่ได้สมัครอะไรมันก็จะให้สมัครเป็นเบอร์โทรนะครับ ก็สมัครกันให้เรียบร้อย เข้ามาก็อันดับแรกก็มาที่ช่องค้นหาเลย search เลย ก็คืออ่ะเราจะต้อง add bot father ก่อน เป็นบอทตัวพ่อของเรา พิมพ์ก็คือเอาคนนี้เลย ชื่อคนนี้ คนนี้จะมีหน้าที่ออกโทเค็นให้เรา แล้วก็ new bot ให้เราด้วย ก็มาที่มุมขวากด start ตรงนี้เลย เพื่อเริ่มบอทกับเขา อันดับแรกเราต้องตั้งชื่อบอทของเราก่อนว่าเราจะให้บอทของเราชื่ออะไร อย่างผมก็เป็น TDT 25ตั้งชื่อเสร็จแล้วก็ผมลองอันนี้ ตามด้วยเป็นบอทตัวนี้ข้างหลัง แล้วกดส่งไป <laughs> เราต้องใช้คำสั่ง /new bot ก็คือมันจะเขียนว่า create a new bot ตรงนี้ เราจะ create เราก็ต้องกดตรงนี้ก่อน หรือจะมาคลิกตรงนี้ แล้วก็ new bot ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ผมก็ขอคลิกตรงนี้ new bot ก่อน เมื่อกี้เราพิมพ์ส่งไปเลย มันไม่รู้จัก เราต้องใส่ slash แล้วก็ new bot ตรงนี้เข้าไป ผมขอก๊อปชื่อมาก่อน คลิกขวาcopy ได้ไหม ก็กด กดได้อยู่ ก็กด Ctrl C Ctrl V นะครับ ผมกด Ctrl V กดส่งไป มันบอกว่ามันไม่ได้บอทตัวเนี้ย ชื่อบอทตัวนี้มันไม่ได้ กดใหม่ ผมใส่ตัวเลขเข้าไป ผมเอาเป็นปีนี้ แล้วกดส่ง ถ้าบอทของเราผ่านนะครับ ก็คือมันก็จะมีโทเค็น API มาให้ตัวนี้ ก็ อาจจะคลิกไปหนึ่งทีหรือว่า ลากนี้แล้วก็กด Ctrl C มา ตรงนี้ก็คือเป็นหัวใจสำคัญก็คือเป็นโทเค็นของ Telegram กับตัว Chat ID ตรงนี้ ว่าเราจะใส่ไปที่ห้องใคร เราจะส่งไปที่กลุ่มไหน กดบันทึกไปก่อน ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเรามาสร้างกลุ่มกันก่อน ก็ new group ตรงนี้เลย ปึ๊บ แล้วก็เราตั้งชื่อเมื่อกี้ชื่อบอทของเราชื่อตัวนี้ ก็กด copy มา แล้วก็กดค้นหา ก็คือ ถ้าเราสร้างกลุ่มขึ้นมา มันจะให้ add สมาชิกเข้าไปเลย1คน ก็คือเราก็ต้อง add บอทเข้าไปก่อนเลยอันดับแรก ก็ถ้าไม่มีบอทมันก็จะแจ้งเตือนไม่ได้ ประมาณนี้ บอทเอาเป็นชื่ออะไร เอาเป็นแจ้งเตือน แจ้งเตือน ผมใส่ไปอย่างนี้แล้วกัน ก็มี member แล้วก็กด create group ไปเลย ปึ๊บ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ก็คือเป็นกลุ่มของใครของมัน แล้วก็เราจะให้แจ้งเตือนมาที่กลุ่มนี้ เรา copy ตรง URL ข้างบนตรงนี้ หลัง sharp สี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ ที่มันมีเครื่องหมายลบด้วย ก็คือเอาตั้งแต่ ข้างหลัง sharp มาเลย มันจะเป็น chat ID ของกลุ่มนั้น ก็กด copy แล้วก็มาวางไว้ที่ตรง chat ID ตรงนี้ แล้วก็กดวาง จากนั้นก็กด save แล้วก็กด run ที่ฟังก์ชันนี้ ฟังก์ชันตรงนี้ ชื่อฟังก์ชันตามฟังก์ชัน run ฟังก์ชันให้ถูก แล้วก็กด run ส่วนข้างล่างก็คือจะเป็น log ที่มันตอบกลับมา ที่เราส่งไป แล้วก็มาดูที่แจ้งเตือนของเราหน่อย แจ้งเตือนมันก็จะมีประมาณนี้ ประมาณนี้ ก็คือหลักๆก็คือจะมีโทเค็นแล้วก็ Chat ID นะครับ ที่เราจะต้องได้มา อันดับแรกเลยคือเราต้องมา add bot father ก่อน ให้บอทตัวนี้สร้างชื่อบอทของเราขึ้นมา บอทสร้างบอทอีกที น่าจะประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอีกแอปหนึ่งที่ไว้ทำแจ้งเตือนเหมือนกัน แล้วก็มีแถมตรงนี้ก็คือจะเป็นการเราจะโต้ตอบกับบอทในกลุ่มนี้แทน ว่าอยากได้อะไรแบบว่าสมมติว่ารายงานสรุป อาจจะพิมพ์แค่นี้แล้วเราก็มาทำแจ้งเตือนทีหลังว่าสรุปต่อวันเป็นอะไร นี้ก็ผมมีทำไว้คร่าวๆ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้อีกต่างหากก็ได้ครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ